โดยเรียกได้ว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของการเสริมทีมเนี่ยแมนยูดูเข้มข้นกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับการได้เบนจามินเชสโกการได้ทางด้านนักเตะอย่างไบอันเอมโบโมแล้วก็นักเตะอย่างมารุสคุนย่าเข้ามาเนี่ยถือว่าเปลี่ยนเกมรุกไปเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลก็นำโดยซูบิเมนดี้กับพวกทางด้านโยเคเลสก็ดูแล้วอาจจะยังน้ำหนักเนี่ยเบากว่าทางฝั่งแมนยูนะครับซึ่งถ้าว่ากันในเรื่องฟอร์มอุ่นเครื่องเนี่ยแมนยูก็ดีกว่าครับเพราะว่าอุ่นเครื่อง5เกมหลังสุดไม่แพ้เลยคือชนะทั้งทางด้านบอร์นมัธ 4-1 แล้วก็มีชนะทางด้านเวสต์แฮม 2-1 ส่วนเกมที่แล้วเนี่ยก็มีชนะจุดโทษฟีออนะครับด้านอาร์เซนอลเนี่ยมีอุ่นแพ้บีแอลคาบ้าเลย 2-3 แล้วก็มีแพ้สเปอร์ 0-1 ในทัวร์เอเชียเพราะนั้นอาร์เซนอลยังมีข้อผิดพลาดโดยเฉพาะเกมรับนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาช่วงหลัง2ครั้งหลังสุดเนี่ยจบที่ 1-1 ทั้งคู่นะครับเพราะนั้นอาร์เซนอลก็จะกินแมนยูไม่ได้ง่ายๆนะครับถึงแม้แมนยูซีซั่นที่แล้วเนี่ยจะอยู่ทางโซนท้ายโซนล่างของตารางก็ตามนะครับสถิติค่อนข้างสูสีกัน โดยถ้าว่ากันเรื่องความพร้อมเนี่ยวันนี้ ทางฝั่งแมนยูไนเต็ดไม่มีแค่ลิซาโดมาร์ติเนสกับนูแซมาซาวีนะครับที่เจ็บนานอยู่แล้วแล้วก็ทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีตอซาต้องเช็คฟิตส่วนเจซุสก็อาจจะมีชื่อสำรองนะครับดังนั้นวันนี้แมนยูเขาบอกว่าตัวรุกอาจจะเป็นคุนย่าหน้าเป้าไปก่อนนะครับแล้วก็มีบูโน่ฟาร์นันเดสประสานงานเกมรุกกับไบอันเบอร์โมนะครับกองกลางมีคาเซมิโร่มีอูกาเต้มีทางด้านอามัดดิยาโลแล้วก็แพทริกดอกูนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับกองหน้าเป็นโยเคเลสครับที่เหลือมีบูโกโยซาก้ามีทางด้านกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็แนวรับขออภัยกองกลางเนี่ยคือจุดแข็งของอาร์เซนอลเลยนะครับมาตินซูบีเมนดี้มาตินโอเดกาแล้วก็เดแคนไรท์นะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขเปิดมาอาร์เซนอลเหนือกว่า 0.5 แบบวัดใจบังคับต้องบุกมาชนะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดผมมองว่าเกมแรกของฤดูกาลแบบนี้มันยากเสมอนะครับแล้วก็แมนยูระดับลงทุนเป็นร้อยๆล้านก็คงไม่อยากที่จะแพ้คาบ้านในนัดแรกผมมองว่ามุมเสมอเรียกได้ว่าเจ้าเจ้าตูตูกันไปเล่นแบบระมัดระวังน่าจะเป็นไปได้มากสุดคู่นี้น่ายิงกันน้อยด้วยเพราะว่าเป็นบอลที่เรียกได้ว่าเน้นความแน่นอนทั้งคู่ครับคู่นี้เชียร์สกอร์ต่ำครับฟันธงจบ 1-1 และเชียร์แมนยูไนเต็ดครับจะไม่แพ้เชียร์แมนยูไนเต็ดเป็นทีมแรกและทีมเดียวเน้นๆประจำวันอาทิตย์นี้ครับ